โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วนในช่องกันในเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยสามสิบสี่ ใน ไอ ดี ของผมและคุณซาสกิเช่นเคยนะครับก็สำหรับในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเนาะก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับกิจกรรมฤดูซากุระนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมใช้จ่ายกระป๋องม่วงที่ให้เราเข้ามาได้เล่นกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูกันหน่อยดีกว่าว่ากิจกรรมมันเล่นยังไงกันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับมีการแจก skin ให้เราฟรีกันอีกแล้วนะครับเป็นยูกาตะลายซากุระนะครับก็กิจกรรมนี้ตอนผมเล่นอยู่หกหนึ่งหกผมน่าจะเก็บไม่ทันหรือว่าอาจจะเข้ามาเล่นไม่ทันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราน่าจะไม่พลาดกันแล้วนะเพราะวันนี้ผมใช้จ่ายกระป๋องม่วงไปราวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กระป๋องแล้วนะครับอืม โอเคนะครับเพื่อนๆก็ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็คุณซาสกิแล้วก็คุณสมาร์ทด้วยนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมก็ฝากช่วยกันกดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆผมด้วยนะครับทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็วผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือแม้กระทั่ง พับจี Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็อย่างที่พูดกันไปตอนต้นคลิปว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาคือกิจกรรมนี้เลยนะครับกิจกรรมฤดูซากุระนะครับก็ต้องดูบอกก่อนว่ากิจกรรมมันแบ่งออกเป็นราวๆประมาณห้าส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเลยจะเป็นตรงนี้นะครับเป็นทางส่วนของภารกิจรายวันและภารกิจกิจกรรมนะครับก็ให้เราสามารถเข้ามาเล่นกันได้เนาะก็คือเหลือเวลาอีกประมาณเก้าวันนะครับก็คือกิจกรรมมันมาแค่สิบวันรวมวันนี้นะครับก็ผมทำการเคลียร์รายวันอะไรไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีดอกไม้มีโมจิซากุระให้เราใช่ไหมนี่คือมันมันใช้ชื่อว่าคุกกี้ซากุระจริงๆคือมันน่าจะต้องเป็นโมจิซากุระป่ะถ้าเกิดตามญี่ปุ่นจริงๆนะครับก็ให้เราเอาไปไว้สามารถใช้ในกิจกรรมต่อได้นะครับประมาณนี้ทางส่วนของหน้าตาของภารกิจรายวันและภารกิจกิจกรรมเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นทางส่วนของสวนซากุระหรือว่าตัวที่ให้เราใช้ทางส่วนของกระป๋องม่วงได้ในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองด่านนะมีด่านทั่วไปนะครับก็ให้เราเล่นแบบเล่นมาเพลินๆจนถึงด่านทัตสึมากิเนาะแล้วก็ทำการ ข้ามไปทางส่วนของขั้นยากอ่ะประมาณนี้ก็พอเข้ามาขั้นยากก็จะมีด่านรวมๆกันน่าจะสิบด่านบ้างผมดูซิสาม สามเท่าไหร่สี่ ห้า หกก็จะมีประมาณนี้ป่ะเออมีประมาณหกด่านนะครับรวมกันสองด่านก็จะประมาณสิบกว่าด่านเนาะก็ถ้าเกิดเล่นครบแล้วเราก็จะได้ทางส่วนของ เอ่อของรางวัลพิเศษมาให้นะครับ ก็เป็นกล่องพวกนี้ที่ผมเปิดไปแล้วเนาะก็จะมีดอกซากุระแล้วก็มีโมจิซากุระให้เรานะครับ ก็ใช้ในการเล่นกิจกรรมเนาะตัวนี้ก็กดผ่านรวดเร็วได้ มันก็จะ feel คล้ายๆกับกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมานะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็คือจะมี item มีตั๋วเอาไว้สุ่มนะครับแล้วก็จะมีของ buff นะครับประมาณนี้ของ buff เพิ่ม drop เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อมานะเป็นส่วนของสวนฝึกฝนซากุระนะเป็น feel เหมือนสวนผมก็เลยเรียกว่าสวนนะครับเมื่อสักครู่นี้เออเนี่ยมันมีสวนด้านหลังนะคือมันสวยมากเลย ก็รอบนี้เป็นในส่วนของบอสอัศวินจักรกลนะครับร่างแรกก็มากันในวันนี้นะครับแล้วก็ในวันที่ห้าเมษายนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัศวินจักรกลร่าง เอส เอส อาร์ พัทนั่นเองนะครับก็ดอกไม้ที่ได้มาก็คือจะได้จากตรงนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตั๋วที่เราทำการสู้ผ่านด่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถเอามากดได้นะตรงนี้คือจะใช้ทั้งหมดสามสิบ สามสิบ ตั๋วในการเข้าไปท้าสู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจท้าสู้ก็สามารถกดหมัดเดียวหรือว่ากดข้ามได้นะครับประมาณนี้ก็จะได้รางวัลเป็นตัวนี้เลยเป็นดอกซากุระสามสิบดอกนะครับอ่ะ แล้วก็ดอกซากุระสามารถเอามาใช้แลกกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาดูทีละส่วนนะ ก็นี่เลยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชั้นนะครับใช้ดอกซากุระในการสุ่มนะครับ ก็นั่นแหละนะเห็นที่ผมพูดกันไปนะคือมันเหมือนกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมานะครับแต่พอรอบนี้คือที่บอกว่าอดใจรอคอยเนี่ยคือไม่ใช่อะไรนะคือรอใช้กระป๋องม่วงนะคือมันถือนานเกินไปแล้ว <laughs> เออมันถือกระป๋องม่วงนานเกินไปนะครับก็รางวัลนะครับชั้นที่หนึ่งก็จะมีกรอบรูปเลยนะครับที่ได้มากรอบรูปรอบนี้ผมมองว่าไม่ค่อยสวยนะรอบก่อนที่เป็นของโกเกสึเหมือนจะสวยกว่ามากๆเลยนะรอบนี้มันเป็น feel แบบ ยังไงมันเหมือนเป็นตู้เกมไหมมันเป็นสุขสันต์วัยเด็กเนาะคือแปลกๆหรือคนดูคิดเห็นยังไงคนดูคอมเมนต์ได้นะส่วนตัวผมมองว่ามัน ยังไม่เฟี้ยวนะคือยังไม่เฟี้ยวนะก็มีประมาณนี้ของรางวัลนะชั้นแรกเนาะชั้นที่สองเป็นรูปเฟรนช์ฟรายนะครับก็จะมีกุญแจให้เราห้าดอก มีตั๋วอัญเชิญ supply กลยุทธ์นะครับสองอันนะแล้วก็มีตราฮีโร่ rank S ตาขั้นสองเนาะตาตาสองให้เรานะตอนนี้ชั้นแรกก็มีสิบชั้นสองมีสิบนะชั้นสามก็มีอีกสิบนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีหีบสากลเลือก ยู อาร์ นะครับตรงนี้สองอันนะแล้วก็มีการ์ดดาวสองใบแล้วก็มีตั๋วแดงสองใบนะครับแล้วก็ขั้นที่สี่ ตัวนี้คือผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีเลยเป็นปากกาหลอมทางส่วนของการ buff นะครับก็ค่อนข้างหายากแล้วก็แพงมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถเก็บสะสมกันได้นะมีหนึ่งอันให้เรานะครับแล้วก็มีตราฮีโร่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแผ่น แผ่นให้เราหนึ่งได้เป็นทางส่วนของ มันใช่การ์ด buff เออการ์ด buff นะให้เราหนึ่งการ์ด buff นะสีส้มนะก็ตอนนี้ผมขาดอยู่สี่อันนะครับก็เดี๋ยวจะได้เปิดกันแล้วนะการ์ด buff สีทองอันแรกใน ไอ ดี เนาะ อ่ะแล้วก็ชั้นสุดท้ายนะครับตรงนี้คือ เป็นชั้นที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเน่าพอสมควรเลยนะครับคือมันไม่มีอะไรเลยนอกจากอันนี้ที่เอาไว้ใช้ในการทำพวกของแดงนะครับก็ถามว่ามันคุ้มไหมก็มันสามารถหาได้ตามด่านอยู่แล้วเนาะมันก็เลยนั่นแหละเล่นแค่สี่ด่านก็พอแล้วนะผมว่าเล่นสี่ชั้นประมาณนี้เลย เล่นสี่ชั้นเอาปากกาก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปกดเพิ่มให้มันเปลืองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบมีเหลือก็กดกดไปเลยก็ได้นะครับประมาณนี้ส่วนตัวผมก็อยู่ชั้นที่สองนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทางส่วนของกุญแจเนาะก็คืออยากไปเล่นชั้นสามมากอยากได้ทางส่วนของปากกามาไว้รีของแดงนั่นเองนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมทำการเปิดไปช่วงต้นคลิปนะครับก็คือตรงนี้เลยนะใช้จ่าย กระป๋องม่วงครบตามจำนวนที่เขาตั้งเป้าไว้เราจะได้รับของรางวัลนะมีอยู่ด้วยกันหก target หรือว่าหกจุดรับนะครับก็อันแรกจะเป็นสามร้อยนะครับก็จะสามารถได้รับหนึ่งร้อยเพชรหกร้อยได้รับการ์ดรีตัวละครนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน ได้การ์ดอาวุธมาสองใบนะหรือว่าตัวอาวุธนะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ฐานทางส่วนของล้ำค่าเลเวลสองนะครับก็ได้มาหนึ่งอันแล้วก็ สองพัน ได้ตัวดำสองใบนะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อย ได้เป็น Sonic skin นะครับก็คือถือว่าดีมากๆเลยให้เราเอาไปใช้ในการปลดล็อกในตู้ figure ก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครมีทางส่วนของรูปภาพมันเนาะ อ่ะก็น่าจะมีโดยประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็เป็นเหมือนทั่วๆไปเลยครับคือเอากระป๋องม่วงมาผ่านในนี้เนาะผ่านกระป๋องม่วงเสร็จปุ๊บได้ของมาเอาของมา สู้ตรงนี้เอาดอกไม้นะครับแล้วก็เอาดอกไม้ไปสุ่มเอาของรางวัลนะครับประมาณนี้เลยของรางวัลก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับแล้วก็มีทางส่วนของกระป๋องม่วงที่เราใช้ไปนะครับก็สามารถมารับ stack ฟรีตรงนี้ได้นะครับที่ทำการสะสมสะสมแล้วก็รับของไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมกระป๋องม่วงภายในเดือนเมษายนนี้นะครับก็เที่ยวกลับมาแล้วนะตอนแรกคิดว่าจะไม่มาเลยนะเพราะว่าปฏิทินเดือนก่อนคือไม่มีตั๋วม่วงมานะไม่ไม่ใช่ตั๋วม่วงไม่มีกิจกรรมกระป๋องม่วงมาเนาะ อ่ะมาอัปเดต ไอ ดี ของผมหน่อยละกันนะครับหลังจากที่เราทำการสุ่มทางส่วนของการ์ดอัพดาวไปนะครับก็ทำการเปิดช่องให้กับทางส่วนของซอมบี้แมนไปนะเป็นแผ่นรักษาสามช่องนะครับแล้วก็มีราชาด้วยอีกสามช่องนะตรงนี้ก็ อาจจะยังไม่ค่อยสวยมากนะเพราะว่าแผ่นรักษาผมมันมีแค่แบบเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามแบบกิ๊กก๊อกนะครับอาจจะมีแค่เลเวลห้าหนึ่งอันที่เปิดกล่องมาได้นะครับก็ไม่รู้ว่าเปิดกล่องหรือว่าผสานมานะครับก็คุณสมาร์ทเป็นคนทำการ buff ตรงนี้นะคือเมื่อวานผมไม่ได้เข้ามาทำการ buff เนาะ อืมก็ประมาณนี้ส่วนหน้าที่สองยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองไปหน่อยนะก็ รอทำทางส่วนของ King ยู อาร์ อันนี้ spoil ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเปิด part King ด้วยนะครับก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ยังไงดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้ช่วยเติมช่วงนี้นะคือช่วงนี้ผมต้องซื้อคอมใหม่ตามที่แจ้งคนดูไปนะก็คือจะได้มา stream ให้คนดูทุกคนดูนะก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เติมกันหนักหน่อยนะครับส่วนราชา ราชานี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับตอนแรกคิดอยู่ว่าจะไม่สุ่มนะครับแต่พอคิดไปคิดมาก็อยากสุ่มแต่ว่าถ้าเกิดเราสุ่มราชาเนี่ยคือเรามีโอกาสที่จะไม่ได้คอจักรพรรดิเด็กนะครับผมก็เลยลองคุยกับคุณสมาร์ทดูคุณสมาร์ทก็เลยบอกว่าให้ไปเอาจักรพรรดิเด็กน่าจะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับก็คือนี่เลย จักรพรรดิเด็กยูอานะเป็นตัวคอส่วนราชาเราก็ยอมทนโดนต่อยไปหน่อยละกันนะครับเรารอไปเอาทางฝั่งของอัศวิน ยู อาร์ มาใช้ทดแทนได้ประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับแผนใน ไอ ดี ผมก็น่าจะมีโดยประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆแหละนะครับน่าจะยังไม่เลิกเล่นหรอกนะครับก็ไม่ไม่ได้จะเลิกเล่นแหละนะครับคนดูหลายๆคนชอบถามผมเฮ้ยพี่เลิกเล่นหรือเปล่าผมไม่ได้เลิกเล่นนะครับแค่พลังมันขึ้นช้าเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่มีตัวจะปั้นนะครับก็นี่เลยนะ เออหลายๆคนจะแบบเฮ้ยทำไมไม่ปั้นราชาซีฟู้ด เอส อาร์ พัดมาแบกผมก็ ไม่รู้ว่าส่วนตัวผมมองว่าปั้นมามันก็ไม่ได้ใช้ยาวขนาดนั้นนะครับ จริงๆมันก็ใช้ได้อยู่แหละ แต่ว่าผมอยากเก็บทรัพยากรไปลงให้กับพวกตัว ยู อาร์ ตัวหลักมากกว่านะครับ ประมาณนั้นส่วนตัวละครยิบย่อยตรงนี้ค่อยรอยัดศูนย์วิจัยนะครับ ให้มันเก่งตามศูนย์วิจัยละกันอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆแล้วก็พาเล่นกิจกรรมนะเผื่อใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าลืมเลือนกิจกรรมเหมือนผมไปแล้วก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับเนาะโอเคนะครับก็ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest อยู่ผมก็ขอแนะนำนี้เลยนะครับร้านขั้นเทพนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้ซึ่ง refund การันตีโดยผมนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ